เปิดไฟเลี้ยววะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพอวามาแล้ว
มาอีกแล้วจ้า
มาอีกแล้วจ้ะ
มาหลายรอบแล้วจ้า
มาหลายรอบแล้วจ้าวันนี้ ทุกคนก็อย่างที่เห็นเจอหนาแพรวาเนาะ
หาแต่เงิน
มีสิ่งหาแต่เงิน มีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะทุกคนสิ่งดีๆในที่นี้ก็คือ ที่ดินสวยๆดูดูดูให้น้องดูอ่ะที่ดิน
ที่ดินเปล่านะคะ
ให้ดูที่ดินเปล่าก่อนแพนไปเรื่อยๆอ่ะดูเพื่อนบ้านดูเพื่อนบ้าน Hello neighbor what you gonna do เสียงเสียงแหบเสน่ห์มาก แอนโครงการนี้อ่ะกลับมาหาเจ้
เจ๊วิ่งมาหากล้องดิ
ไอ้เหี้ย อ่ะโครงการนี้นะทุกคน โครงการนี้อยู่ในหัวหินไนท์บรีซสามเป็นโครงการที่เสร็จแล้ว ก็คือพร้อมอยู่ทุกคนเขาอยู่เรียบร้อยมีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแต่ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสุดท้ายของโครงการที่ยังไม่ได้มีการก่อสร้างไม่ได้มีการซื้อขายตอนนี้เพราะว่ารอท่านมาซื้อ เนาะที่ดินแปลงนี้รายละเอียดก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวา นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบปลูกบ้านหลังใหญ่ๆได้เลย ปลูกบ้านห้าห้องนอนได้เลยสระว่ายน้ำสามสระเรียงกัน ได้ เออที่ดินสวยข้างหลังเป็นป่ามะพร้าวจ้ะอยู่ในโครงการหัวหินไนท์บีชโครงการสามราคาตอนนี้อยู่ที่ตารางวาละหนึ่งหมื่นหกพันบาทซื้อมดยกแปลงนี่อยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทพี่น้องเบลเบลนิดนิดสองล้านเจ็ดสองหมื่นน่ะ
ค่าขนมแพรว่ะ
อ่า ถ้าสองสองหมื่นแบบว่าโอ้ยพี่ไม่อยากจ่ายเดี๋ยวแพรวาพาไปคุยเออนะ ดูเรื่องแต่แต่แต่ถ้าสมมุติว่ามีพี่คนไหนเออชอบจังเลยแพ้แต่ว่ามันแปลงใหญ่ไปสำหรับพี่ สั่งจัดการแบ่งครึ่งได้เลยจ้ะ แต่ว่าสามารถแบ่งเป็นสองแปลงได้ถ้าใครแบบว่าเออซื้อไม่ไหวแปลงใหญ่ไป แต่ว่าจะบอกว่าแปลงนี่เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวาหน้ากว้างประมาณ
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบสี่ไหมถึงไหมประมาณยี่สิบนิดๆนะ
ประมาณนะคะ ประมาณยี่สิบ
หน้ากว้างประมาณยี่สิบนิดนิดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนี้เมตร ลึกอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ลึกน่าจะประมาณประมาณนะคะ ประมาณ
มันสาม
ประมาณยี่สิบแปดได้อะค่ะมันร้อยเจ็ดสิบกว่าต้องนับกว้าง
ลึกยี่สิบลึกยี่สิบแปดเมตร
มันเกือบเท่ากันแหละลึกกับกว้างอ่ะ
ใช่ หน้าไอความกว้างความยาวของแปลงเนาะแปลว่า เออ
เกือบเท่ากันเลยต่างกันนิดเดียว
ยังไม่ยังไม่บอกบอกแบบเน็ตเน็ตแต่ว่ายี่สิบขึ้นแน่นอนยี่สิบหน้ากว้างยี่สิบเมตรขึ้นลึกเกิน เพราะว่าดูที่กับสองที่แบบกับสองงานทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวาที่กับสองงาน ซึ่งปลูกบ้านได้สวยๆเลยเราราคานะเข่าทางโครงการสามในเข่าทางหัวหินนะอ่าหัวหินซอยสองนะซึ่งข่าวอ่าทางการเดินทางสะดวกสบายหาง่ายจ้ะแต่ว่าเอ่ออย่างที่รู้กันถ้าเรามาซื้อเรามาปลูกปุ๊บบ้านเราก็จะใหม่ที่สุดในโครงการ จริง อันนี้ไม่เมา เพราะว่าโครงการเนี่ยมันเซ็ตไปแล้ว
เปิดเซเว่นได้ไหมถ้าซื้อแล้วเปิดเซเว่นได้ไหม
เปิดได้ อันนี้ไง ซื้อมาเปิดเลยเพราะว่าที่ดินเราเยอะไง เออ จริงๆมันทำเลดีเข้ามาหน้าซอยซอยแรกเลยจ้ะตรงเข้ามาเลย แล้วแบบราคาสองล้านกว่าเนี่ย หายากแล้วนะสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นนะนะ ราคาเป๊ะใช่ป่ะบอกแล้ว แล้วแล้วเราอะสามารถแบบว่าสร้างบ้านบ้านโครงการนี่เนาะเป็นบ้านสไตล์ไทยบาหลีเหมือนเดิมจ้ะไนท์บีชเป็นจุดขายก็คือไทยบาหลีเนี่ยขายดีมากบอกเลยเพราะบ้านเขาสวยบ้านเขาโครงการนี้เขาเป๊ะจริงบอกเลยเขาเป๊ะ ทีมงานเขาเป๊ะเนี่ยทีมงานเขาเป๊ะ <laughs> ทีมนี้เขาเป๊ะจริงบอกเลยไปไปเดินไปดู ที่ดินพร้อมสั่งเลยนะจ๊ะสร้างได้เลยจ้ะมาซื้อเป็นโฉนดเนาะเซ็นสัญญาซื้อขายอ่าสำหรับใครที่แบบว่าโอ้ยแพรว่าพี่ยังไม่มีเงินสดมาซื้อมาผ่อนมาจ่ายมาผ่อนเอาผ่อนหมดแล้วก็ค่อยสั่งบ้าน อันนั้นก็ได้ หรือว่าอยากอู้อยากได้บ้านด้วย อยากซื้อที่ด้วย น้องแพรสมมุติว่าให้โครงการสร้างให้ได้ไหมบ้านอ่ะ สมมุติว่าโอ้ยอยากได้บ้านโครงการ อยากได้ที่แปลงนี้ให้โครงการสั่งให้ก็สั่งได้จ้ะก็จะเป็นสไตล์ไทยบาหลีแล้วก็จะ เอ่อก็ราคามันก็อีกจะจะจะเป็นอีกหนึ่งอีกราคาหนึ่ง
ราคาบ้านก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
เออ ใช่ มันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งสำหรับคนที่เงินพร้อมแล้วอุ้ยไม่เห็นแปลงนี้สวยจังเลย ซึ่งที่ดินมันสวยจริงๆทุกคนที่ดินแบบ มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่า ซึ่งปลูกบ้านได้แบบ เอาจริง ๆ นะ ถึงแบ่งเป็นสองแปลงอ่ะ มันก็ยังปลูกบ้านได้แบบหลังใหญ่ ๆ อยู่ เพราะว่าสองถ้าร้อยเจ็ดสิบแบ่งครึ่งอ่ะ มันก็ได้คนละแปดสิบกว่าตารางวา ซึ่งแปดสิบกว่าตารางวา มันก็ปลูกได้ แต่ว่าโครงการนี้ปลูกบ้านสองชั้นได้ใช่ไหมปลูกได้ ปลูกบ้านสองชั้นได้ ซึ่ง
เออเลิศนะ
เออก็นั่นแหละ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามาปลูกบ้านบนที่ดินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวาบ้านหลังใหญ่ๆเลยนะ
คฤหาสน์เลยนะจ๊ะวิลล่าเลยนะจ๊ะ
คฤหาสน์เลยนะจ๊ะ สระว่ายน้ำเรียงกันสามสระจ้ะสระพ่อสระแม่สระลูก อ่ะ จัดไป
เพื่อ
ห้องบ้านอ่ะฝั่งนู้นบ้านเมียน้อย ฝั่งนี้บ้านเมียหลวง ให้ผัวไง entertain ฝ่าย entertain สามี
ซื้อบ้านน็อกดาวน์มาลงได้ไหม
โอ้ไม่น่าได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันต้องเป็นเหมือนเขาไงหลังคาไง
เปลี่ยนหลังคาไง
เอาแฟนไม่มี หนูใจเย็นลูก <laughs> อ่านี่แหละทุกคนสวยที่ดินสวยมาก ราคา หนึ่งตารางวา หนึ่งหมื่นหกพันบาท
บาท
แต่ว่าไม่ได้มาขายตารางวาเดียวนะ ขายร้อยเจ็ดสิบตารางวา จะเอาฮาไปไหนแพรวา แพรวาเอาฮาคลิปนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางวาสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทเน็ตๆจ้ะใครอยากผ่อนมีงบเออพี่อยากผ่อนเดือนละเท่าไหร่เท่านู่นเท่านี่เดี๋ยวเรามาคุยกันมาเคลียร์มาถามกันได้ทุกคน ซึ่งถ้าใครอย่างที่บอกแหละบอกไปทุกรอบแล้วว่าใครสนใจเนาะติดต่อหาแพรวา Facebook ไลน์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้จ้ะเดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวเพชรตอบกลับเอง ซึ่ง มีอะไรดีๆก็อยากมานำเสนอนั่นแหละจ้ะสำหรับคนอยากมีบ้านเนาะเชื่อไหมว่าบ้านนี่มันคือ มันคือ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์แหละ เพราะว่าถ้ามันมีบ้านก็ต้องไปนอนวัด
ข้างถนน
ข้างถนนมันก็ไม่ได้ไง เราก็เออเกิดมาชาติหนึ่งเก็บตังค์แล้วก็จะซื้อบ้าน ซื้อบ้านที่เราชอบแล้วข้างหลังเป็นทำเลดีจะไปแอบดูที่มันคืออะไร มันคือป่ามะพร้าวนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนะ ที่ดินกว้างมากทุกคนบอกเลยทำสวนทำสระได้แบบเลิศอ่ะ
จุใจเนาะราคาก็น่ารักแถมปลูกบ้านสองชั้นได้ด้วย
เออราคา ใช่ปลูกบ้านสองชั้นได้ เออ ข้างหลังเป็นสวนมะพร้าวเห็นไหมวิวก็จะดีนะ ตอนเช้าก็เปิดหน้าต่างรับลมเนาะ
นี่นะทุกคน
เออ
นี่คือวิวหลังบ้านนะคะ ถ้าโทรศัพท์หล่นไปก็ จบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน
แซวแซวแวว ก็จะ feel นี้ เออ นี่ต้นสะเดาเนี่ย เจ้าของบ้านสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บไว้หรือว่า
เอ้ย เจ๊สอย
โอ้จินตลาเค้กต้น
สอยเลยสอยเลย
ต้นมันสูง เจ้าของบ้านก็สามารถเลือกได้ว่าสามารถจะเก็บสะเดาต้นนี้ไว้ไหมหรืออะไรไง นั่นแหละรายละเอียดถ้าจะผ่อนก็ผ่อนได้นะ ผ่อนกับโครงการเลยนะทุกคนซึ่ง เป็น
ผ่อนกับแพรวาได้ไหมเอาตรงๆ
ผ่อนกับแพรวาไม่ได้เพราะว่าแพรวาไม่ได้เป็นเจ้าของโครงการแพรวาก็เป็น
เอาแพรวาก็ซื้อไปก่อนไงเราก็ผ่อนกับแพรวาไง
อ๋ออันนั้นต้องมาคุยกันหลังไมค์ อันนั้นต้องมาคุยกันหลังไมค์ เพราะว่าแต่จริง ๆ แล้วว่าผ่อนกับโครงการน่ะง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องมีเอกสารอะไร บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ผ่อนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็พอผ่อนหมดเดี๋ยวเขาก็โอนให้
ผ่อนเรื่อยๆเลยใช่ไหม
เออ ผ่อนเอาเขาก็ต้องบอกว่าผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ราคานี้เราดาวไปเท่าไหร่ ปกติเราต้องดาวเท่าไหร่นะน้องแพร
ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตก
ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผ่อนไปเรื่อยๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสองล้านเจ็ดก็มาห้าแสนกว่า ดาวห้าแสนกว่า ถึงไหมวะ เออ สิบเปอร์เซ็นต์ก็สองแสนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็สี่แสนห้าแสนกว่าเออ เรื่องตัวเลขกับพี่เป๊ะ ห้าแสนกว่า นั่นแหละ ประมาณนั้น แล้วก็ หลังจากนั้นก็มาผ่อนกี่ปีก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะ ให้โครงการปลูกบ้านให้เลย จบทีเดียว ผ่อนทีเดียว ใช่ไหม แต่ว่าใครบางคนอาจจะเป็นอีกหนึ่งช้อยสำหรับคนที่ยังไม่รีบ ซื้อไว้ก่อนอีกสักสามสี่ห้าปี ค่อยมาปลูกอะไรเงี้ย ยังไม่เกษียณ แล้วนั่นแหละฝากไว้ทุกคน ที่ดินสวยๆแปลงนี้ หัวหินไนท์บรีซสามจ้ะ โครงการสาม อยู่ในซอยสอง ราคาราคาสองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท
สองล้าน
ร้อยเจ็ดสิบตารางวา นั่นแหละ ใครสนใจติดต่อมาเลยแพรวา พี่จะเอา พี่จะเอาให้ได้ อ่ะ มา มึงเคลียร์ เคลียร์มาเลยจ้ะ โอเค ตามนั่นแต่ว่าไปแหละ bye bye เด้อ คลิปนี้รู้สึกว่าหมดพลังไงไม่รู้ โอเค ไปแหละ bye bye จ้า สวัสดีค่ะ